อย่าสร้างเงื่อนไขให้ชีวิต คนในสังคมทุกวันนี้ ชอบสร้างเงื่อนไข ชอบกำหนดทุกอย่างให้เป็นไปตามที่ใจตัวเองต้องการ การสร้างเงื่อนไขโดยละเลยความสัมพันธ์ที่ดี การสร้างเงื่อนไขเพื่อให้ตัวเองได้ทุกสิ่งที่ต้องการ มันเป็นสิ่งที่ผิดธรรมชาติ เพราะธรรมชาตินั้นสร้างคนให้มีความเอื้ออาทรกัน ช่วยเหลือกัน ผ่อนหนักผ่อนเบา เอาใจเขามาใส่ใจเรา และที่สำคัญคือ ชีวิตที่แท้จริงนั้นคือความเรียบง่าย ความซับซ้อน ความยุ่งยากเป็นสิ่งที่มนุษย์เราสร้างขึ้น กำหนดขึ้น รวมทั้งเงื่อนไขและข้อแม้อีกมากมาย เพื่อสนองความต้องการของตัวเอง จนทำให้คนรอบตัวและโลกภายนอกนั้นวุ่นวายยุ่งเหยิงและนำไปสู่ความสับสน จนในที่สุด มนุษย์เรานี่แหละที่ไม่เข้าใจแม้กระทั่งความรู้สึกของตัวเอง ไม่เข้าใจแม้กระทั่งความต้องการของตัวเองในท้ายที่สุดของชีวิต คนเราจึงมีชีวิตอยู่กับความอ้างว้างเปล่าเปลี่ยวไร้ทิศทาง มันคือผลของการอยู่อย่างมีเงื่อนไข มันคือผลของความต้องการที่ไม่สิ้นสุด ชีวิตจึงเร่าร้อนไร้ที่พักพิงทางใจ หากเราทำตัวเองให้กลมกลืนกับธรรมชาติ ทำตัวเราให้เรียบง่ายไร้ข้อกำหนดเงื่อนไขมากมาย ชีวิตเราจะมีความสุขมากขึ้น เพราะธรรมชาติของจิตใจคนเราล้วนต้องการคนห่วงใย ล้วนต้องการอยากให้มีใครสักคนที่เข้าใจ ไม่เพียงใครสักคนหรอก ยิ่งมากคนก็ยิ่งมีความสุข แต่ที่เราต้องใช้คำว่าใครสักคนนั้น เพราะเราหาใครไม่ได้แล้วหรือหาได้ก็ยากมากขึ้นทุกที สาเหตุนั้นก็มาจากการที่เราสร้างเงื่อนไขขึ้นมาอย่างมากมาย จนไม่มีใครสามารถเข้าถึงและยอมรับในเงื่อนไขเหล่านั้นได้ ชีวิตเราจึงเป็นเสมือนคนที่ใกล้ตายทางจิตวิญญาณ ใบหน้าไร้รอยยิ้ม ไร้ชีวิตชีวา มีชีวิตอยู่ไม่ต่างจากซากศพ หวาดระแวงไปกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ หวาดระแวงไปกับทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนที่ใกล้ชิด หรือคนที่เรามักมองข้าม ว่าเป็นผู้ที่รักเรามากที่สุด และท้ายที่สุดระแวงแม้กระทั่งตัวเอง เพราะตัวเองก็ยังสร้างเงื่อนไขให้กับตัวเองจนตัวเองทำไม่ได้ วันนี้ลองลดเงื่อนไขเหล่านั้นลง หรือพยายามอย่าสร้างเงื่อนไขอะไรให้เกิดกับชีวิตตัวเองอีกเลย ใครชวนไปไหนแล้วเรารู้สึกอยากไปก็ไป เราอยากชวนใครไปไหนก็ชวนไป เราอยากร้องไห้ในยามเศร้าก็ร้องไป หรืออยากหัวเราะหรือยิ้มก็ทำไป ไม่มีใครเขาว่าเราบ้าหรอก ถึงจะมีใครเขาว่าเราบ้า เราก็จงภูมิใจที่ได้บ้า เพราะมันคือสิ่งที่เราคิดและรู้สึก คุณรู้ไหมว่า ในยุคนี้มีคนน้อยคนนัก ที่สามารถทำในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกและต้องการ เพราะพวกเขาเหล่านั้นถูกความต้องการของสังคมครอบงำ จนไร้ทิศทางไร้ความสุข มิเช่นนั้นเราจะไม่พบเห็นคนที่คบกันมานานเป็นเพื่อนตาย หรือคนที่แต่งงานกันโดยที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหน้าตาดูไม่ได้หรอก เพราะพวกเขามีความดี และสามารถเข้าใจในความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง หากสังเกตให้ดีจะพบว่า คนที่มีลักษณะเป็นผู้นำคนคือ คนที่เข้าใจในธรรมชาติของคน หากเข้าใจในธรรมชาติของคน เขาก็เข้าใจในทุกคน เราเชื่อมั่นว่าทุกคนสามารถเป็นผู้นำได้ หากแต่ทว่าเขาขลาดกลัวที่จะแสดงความต้องการของตัวเองออกมาต่างหาก เราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำใครหรอก เพราะผู้นำนั้นต้องใช้ความกล้าหาญที่มีอยู่ในตัวเอง และต้องสามารถแสดงความรู้สึกนึกคิดของตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุด เราสามารถเป็นผู้นำตัวเราได้ โดยทำตามที่ได้คุยกันมา รู้สึกอย่างไรแสดงออกไปอย่างนั้น อย่าสร้างเงื่อนไขให้ชีวิต อย่าทำตัวเองให้เป็นตัวปัญหา อย่ามัวแต่คิดว่าเราจะทำให้งานนั้นหมดสนุก หรือคิดว่าตัวเองจะไม่สนุก หรือกลัวว่าจะทำให้คนอื่นเห็นสิ่งที่ไม่ดีของตัวเรา เพราะหากคิดเช่นนั้น เราจะไม่กล้าแสดงความเป็นตัวของตัวเรา เรากำลังทำลายโอกาสที่จะแสดงความเป็นตัวของตัวเรา เรากำลังจะบิดเบือน ปิดบังความเป็นตัวเรา ซึ่งก็คือความเป็นธรรมชาติ เราไม่เชื่อว่าไม่มีใครไม่อยากมีความสุข ไม่มีใครไม่อยากมีความสำคัญหรอก เพราะนั่นคือธรรมชาติของมนุษย์ หากใครไม่เห็นในคุณค่าของเรา เราก็ไม่ต้องรู้สึกแย่กับตัวเอง คิดซะว่าคนเหล่านั้นไม่เหมาะที่เราจะอยู่ด้วยไปไหนมาไหนด้วย ไม่เหมาะสมที่เราจะคบค้าสมาคมด้วย ไม่เหมาะที่จะแบ่งปันความสุขความทุกข์ด้วย ในโลกนี้มีอีกหลายร้อยล้านคนที่มีความคิดเหมือนเรา พยายามค้นหาต่อไปเถอะ ไม่ว่าจะใช้เวลานานสักเพียงใด รับรองว่าต้องเจอแน่ เพราะเขาเหล่านั้นก็กำลังค้นหาเราอยู่เช่นกัน